กิจกรรมความเปลี่ยนพระกิ่งพิพินาครั้งที่54วันที่23มิถุนายน258ห้าแปดพม่าสุแก้ว324บัดนี้วันที่23มิถุนายน258เป็นวันที่ห้าสครับเจ้าในคุณสุแก้วขอถวายเถียงสวดสารยาพระสุขพระปิรันมต่างตะเวนพุทธประพุชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจารยาบูชาน์กูบัญชาทั้งหลายขอจิ่นของครับเจ้าจงตั้งมั่นมี่นสิทธิและฤทธิได้มีสามปติจจจักรในคราพิญญานในบทส่วนอย่างลงในเชิญ ันที่หนึ่งบทกลาบพระตนตรัยอรังสมาสมุทโทวพุทธังพวะธังเวตีมิสวขาตูวตาธรรมโมธรรมนิมัสังซึกปไปเถปนมพวโตสาวกะสังโกสังฆนมิวันที่สอบทบูชาพระพลทีพิธาอรังสมาสมุคทูุจิลังปรินิพุโตคุณีเหธรมโนธานิปรมีเจตสติยะวาจิงวาง้งพุทธังกรรมังสงนังก็ตบุชีมิรัตนตยัยธรรมังจารามิสทินาบทที่สาบทสวดจุนนุมเทวดาสมันตจักรวาลสวดตราขยุตถวตาสัทธมังเมตเลจะสาธัน สเคกาเมจารูเปสิลิสิกาตาเตจันนาะเขียวมันทีเปสิจักราเมตรูนักการในเครือวัตถุมีเคียนเตปูมาจชยตุเทวัชลธาลวิสมียาคขันดปนาคาติตันตาสันเกยังไม่ว่ารสนาสระบุตระทูวามิสันตุธรรมสวนักโรยามะทันตาธรรมสวนักโรยามะทันตาธรรมสวนักโรยามะทันตา บทสีบวุพผาพคณะมัรนโมตสสพุทธตัวโตุสมาสพุทธสสนโมตสสพุทธตัวโตสมาสพุทธสสนโมตัสะัพนตตสมาสพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสนะขมนาปาสาพุทธังสนังรัชมีธรรมังสนังรัมีสังฆสนนังมีตุเรียมปีพุทธังสันังชมีตุเรียมปีธรรมังสนังมีตุเรียมปีสังสนนังมีตเรียมปีพุทธังสนังรสชมีตเรียมปีธรรมังสนังรัมีตเรียมปีสังฆสันนังชมีบทเดียวกัพุทสวสันต นักท <f dragging> ี่เมสนังอันยังธรมโมเมสนังวลังอิตเตสเจวะเินะสตรีเมหตุตะพดานักที่เมสนังอันยังสังคูเมสนังวลังอิตเตสเจวะเินะสติมีเมหตุตะพดาวุตเจตบทสวดเติละตนะปะนามะขถาพุทธังนเมรัตนะพุทธาสีละติตตังธรรมังนาเมรัตนะพุทธาวิสุทธิสารังสักขังนาเมรัตนะพุทธสีละทิฏเตตังนาเมตระติรัตนังรัตนะตะโยวะหังสัมมาสัมโมตัลิตาวัตถุวิเศษสัพพุตตะนโยยานุตตะคุณาโยเข้าวะสปอตังอสมิตายังิีติวะ จะถาติตันเตกังไม่ว่าตัชิตาเรสัมะสัมภเวนะโลกเกกะทาจีจัจเจเรจะปตุปุตังคามเพริยานิสยังติตุสัทถ์อติทุสัทถังคุณยูหิปันติตาเจเนเอจเนหิวิชัญญรูปังโลกกรรมหิเกหิจีกระฐานจุปปลปนิยังเกศจิตุถุวิติตังคุณะกายะตายะเนมิหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตปิสมุตปัสตังมนณสีสุทธปภาษาลัทธานังบุญญธิการนะมัสมุตตะมะปุญญะภูมังทุกขะบมุจนะปุขาสนังกาตานังปุชาลิเหตุ ปรมังพุกูเชลยังนิพพานะสิจิริยายุปยุป,ปัสายุปะนิสเจรถังสัมมากิเลสัมมะและโสทานัสิทธิยาจ้สา,าธาุหิอัตถะกุสาเลหุปะเสวนียังปณิจิจปริสาระนังคัตมะนีเยคัตมนียะเมวะตัตตมาหิตตังตังติงารัตนังสังนัตมหันรัตินพิวังคณะเนสุนัมสัมนาปุเชมะจ่าปิสัสตังสุปภสษนจิตตาตถานุป,ปาริจาร,รี จริยาสถารตาจาักปุญญเะตฉาตติก,กาเตะทุกขีพระเวมุเตเคะตัสสัจจะสับปิสวัติของตุเยยโยเจทธ,ธรรมะวินายมหิปปมามนาพุตโตโลกุตตะราภิสมัมโยนิยโตาสุโพชังตโสปานิสัยะจายายะย,าย,ายามปิของตุวัวตุเตเยปาริยโตาสุปัสาการาโรวัทนที่แปดน้ำกาลัสิทธิกถาเยวจะกุมามขอมหาาปะสกาโตสาม,ามังอุตโตสุกตโตอิมโตป,ปะมาละสปปาสาวินิโมจิยันโต ปาเปรสิเกมังเชนตังวินัยยามพุทธังวนาตังสิลสานะมามิโลกัสสตนาจักรวินายกัจจัตันตยยะสาเตยธสติโยตุสำตละยาจัวินาสเมตุธรรมโมทโชโยวิยะศสสตร์สัตสตเศสีโลกัสสตวิสุริมักขังนิยนิโกธรรมะทะรัศธาดิสาเต้าสันติกะโรสุจินโนธรรมังระตักสิลสานะมามิมุหะปิทาลังอุปศาสนาหังสันติสาเตยธสติโยตุสำตละยาจัวินาสเมตุตธรรมมาเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสปปะปุปปากิเลสัชเชตาตันตันโตสยามสตินิโยเะโกจัก แต่ว่ากตรธรรมังวิธิตังกลนติสังขารวษัตตังศิลาสาละมานมพุทธานุพุทธังสมักสีละชิตติงตันติยะศาสติยะติณโยตุสมาไราัาวินาเสเมตุปิกาวบสวนนโมกัลอะตะกัะถานนโมตะโตสมัตสพุทธัสสะมหิติโนนโมอุตตะธทมเอกอุตตะมาทำมัสสะสวัสตะเสวะเตนิทานนโมมหังกตสปีวิสุทธะเซระติติโนนโมอุมาตายาลัสสะรัตตานสยะศาสุกังนโมโอมากะโอมกาติตัตสัวทุติยะสปีนโมกรัปภาภาวินาวิคิตุทวา นโมกัลโุภาเวนัสโตรีของตัวสะพานนโมกรัสะเตคีนะวิธีมิเหวมิเตชวาบริสีสบสวนหมายเสม็นสุดเวมสตังในกังสมียงภักวาสเกสุวิหารติกปีร้สิบหนึ่งวเนมัตาพสิงนะสติมจามติหีพิคุสติสเวาตติหีสติเจโลตติสตวตายปุยนะสันนิปฏิตาคนเดีวันตักสนายปุกุจัตไธโตุนนงตุาวสกายกันนงเทวนางตเอตัทโหยังโวา ะเกสูวิหารติกปีล้วถึงิมาวันนี้มาตาพิกุตสงนสตรประจามติยพิกุสติเสยวาติหิแต่ตหิจะลงทาตุยวันตายโพยนิตปฏิตาอดีพวานศาสนพิุกะจายานุน้ม่ยปีนะาะว่าเตนมทุกศาสนาม่ยังาอุปสรรคเป็นตัวเพราะตาโตสเกตสยทธิะาวริลป์ยามต็มตะกตาเรียว่าตาิยัตถได้ตมาพาราบุรุษสุโิศมิตาวะตังภาษาเรีับาาตกวัังมิตาเอ็ทวตากีมั อาปาติมหาตมยุกนักสันนิษฐว่ายัสกมาคตาพรมหาอิมังคมสัมยังท้กิตายุปราชิตาสังกติพระเถประราชเทวตาประกโตสันกีมัากระถางประสีจัตตราพิโกสมาทังติตตังอัตโนชุกรรมกังตูสาระถิวนิตานิ้าให้ตวายที่เนื้อขัดเป็นนิตาติแะพระเถประราชเทวตาประกโตสันกีมัากระถางวัสิจิตวากีลังจิตอกีลังจิตอปลาเล้งฮะ หลักฐานทกีรังโอหัจะไม่เมีเอเมชาเตจะติสุธาวเมลาจุกุมตาสนตาสุนติและถอวาปราเทวตาพกโตสนกีมังกระางปสีเยเกจิพุทังสนางกตาเสดเตขาม่เสปรยัปะหยุสักอย่งเทวกยังุิปิสิติติพระาตะโพะกยปิุมาสีเยปุยนะิวิัสสทตุุิวตาสนิปรตตาหอนทีกระดาตาาสนาเยปูสังกัจเยเตปิกุเเฮสงติาบัตนังอตตมา สมุทาเตสปกตนางอตประมาเยววทวตตสนิปริตาหิสงสัยท่ปีไม่หังเหตุตริหิเเตพุเอิสันเตนะกตัทนัตโตสมาสมุทตาเตสเปกตนางอตประมาอยว่เทวตตสนิปริตาพืวิสันเตสยยทีปีไม่หัางเหตุตริหิอาติคิสอาติคิสิมิพิกเวเทวกายานังนามนิคิตายสมิพิกเอเวกายานังนามนิเตสิสมิพิกเอเทวกายานันามันิตัปนาธาสุกามนสิกรธาปิสิมติเอวามนติติโกเตพิขุ ติโลกัมนกสมิเมาตสตาเยตาคลิปรังเมตตาสมาตาปรเสวาสัเนโรมังสากตมโนาตมนษาตุทาวิปสัมนาวลาเป็นโดวปตตยวาวนิปลเทวีแต่ตมันทิ่ตถาสเกตนเตวะว่ยาปิตัดใวิชนาปิโกเตจะปัเมือลงตตะวพุทธสตรนังเตยทำตุยนองรุษน้มัะสงเอออมรสานมัสงขปเกนสตมัทกุงสาอัตตะลิงสตังเกสาสนังรุษน้มัสงอ๋เกนตัตมัทกุงทีสาสภาพ่าของเตจจะสะังปิเน ตสาเกศเสาลตเรีว่ากยาพิจิตัดเต็มพิจนาถาปิโกเยวังกิตรยิ่มิขิ้นิยนุพุทโสาสตราสาวไห้ขับไม่ขับปุมมกรปิรุธเทวีทิมตัวเต็มตัวนติสัตติโนบมนาปิกมงพึงนางจัดสาหาสายมันติยขนนในตวันนี้นยทิมตัวเต็มตัววันนัติยสัตย์สิโนบุษมนาปิกมงพึงนงแนเต็นังกิเจเตรสสายขนนในตวันนี้นทิมตัวเต็มตัวน้องติยสัติโน วันธมนาตกมงพกนังมันติงเวสัวังเวสัตามจะตตาได้ขาะตะวันิโนเอทิมโตจุดติมโตนัมตะยิสสิโนวันธรรมนาตกมงพงนางสริมตยงวังคุมบรเดกะตักไดให้โกยประสันในเวทนังปิญญนาสัสตาสาสังห้ขนังปิยุปัสติคุมบรเดกโโดยจักฆะอโก้สบคาันติงวังปุเยมจติสังอาชถทาตัดลถถกปะสาัติขะนังทิสติมาลชยยะสัสิโตปุตตะปิตาสาภาวิทัมาภลายทิมโตชุติมโตนัมตะยิสสิโน มาธมนาพิกมงพิฆนัสัติวนางปชิมจตีังราชุโนตปัตติสิกุมปันนังทิติมาชัยยะสัติโตปตปิจตาภวินนมาพลาอิทิมโตขิเต็มตะวนนมติยสัินมธรมนานพิกมงพิฆนังสังตวนางปจิมจติสังราชยุประกอประสติขนังทิติมาชียยะสติตปตปิจตาภวินนมาพลาอิทิมโตเต็มตะวนนมติยสัจินมธรรมนาพิกมงพิฆนังสังติวนางอุตตะลัจติสังราชากุโตปัตติสถิตกุม อิติมโตคตมวนโตยสสิโลมัทมนนาปิกโมพินาสติโกนังภูริมาที่สังตตารเกน้ารูทางโกปชีวิารูปกบขุลัตโลโวโลตระสังแต่ตาโลตมาชาตรมตาจะโตโรทิสัตมมหาสุอถาสวรนิกเปิดเวเตียสังมายานุสะภูจักนิจานิการถามายกุเตนตถเวเตนทจุุตาจะนันโการมสิโตจะกินุันดุนิคุจัปานาทูปัมโยจัติทิวสุโตจัมมัตติลิจิตาสิโนจ อาคุปันจจสิโกเจวติมพุสูว่ชชะสายเตเยนาดชเชนคภาษาอิเพิมัธมานกมุปิมสมนัอัาคุณภาษานาคาวสาราตตจักกามกามพัสตาลาอาคุยปายคาสิทธิอมทานาจากคุณขยสนโนยอโนมาลาคบัณิสัมปตินังเนาคาดาเจสาสานติทิพทที่ชาปกีสุจัตคูเวหิยสาเตวนัมจปตาเจตระสุปนัยเตสานามังอภัยยันตันนาคาราชนมัสสิโตมารโตเขมมกาสิปุโรศาในวาจาหิบุปายตา นาคาสปันนาสันมะกลงสูปุธังสิตาวิหะเดนาสุมทางสราติตาพัตตะลวัสวัตเตติที่มตโตยยสัตยโนกขจามาจามาสุรธานเวขะสาวิปจิตติสุกิติจักว่าเะโชนโมจิตาตัตันจับฤทธุตันังสเพโรจนามาสเนตวะเพลิเเสนังเราโมตมุปปะขะมงเจมโยธานิพัตเตพิคุณังตัตถุกังอโปจัตถีวาปเทวีจัตเตโชวโยตธรรมวรณาวรณาเทวาสมมติเยสัสสหมิตากรณมการิการอากุเดวิเยสัสสติโน ถ้าเาทกายาสปนโตวันนี้นอิ้มโตชุติมโตวันน้ัตยสติโนวันรมนาภกมงพิหังเต็ตงวันังเวเจดีวาสาริจาศมาจารวมาจันิสุปิสัวจันะภูกตาเสตนิสัวสรีมกูรกตานักตนิกตวคมันราคาโสนาวสาวิสสโปกาปุเรนทูท้าเสดท่ากายาสเปนนโตวันนี้นอิิ้มโคือเต็มตัวนนมัตยสติโนวัชธมนาภิกมงพิหนังเต็มตึงวันังอาราคูสซาโปเทวะช วรนาสหธรรมจาะจุตาจะนยกาสุเรยรุจิลาภูวัตนสิโนเตเตเตตัากายาสเปนนโตนิโนติ้มตัวถติมตวนองตยัสสินมธรมนาโพิณตัเวนาถมานมามน้รสามรสุมาคิทาปิสกาอคูอคูมาปริสิกาถาูเรวเทวยโรวสนุปตะคามาปตะกาอคูอคูเทวยสติโนเเตเตตัากายาสเปนนะตวันนิโนติ้มตวถืติ้มตน้องติมตัเตจนโนสุกรรมนาคทพิณังตเววนาะสุก อุทาหราหาบาโมขาอุวิชัาขนาสัพพะมตาหารักชามสการเจะยสัสิโนนในยังอาคาเชนโนยุทิสาพิสติเตเตตากายาตเปนาตวันิโนอิทิมตวทิมตัวนโมตเยสัสิโนมัทมนาปิจุมงพึนั่งตวนังคืมตุสตายมาการกาเจยสัสโนสัมเกลมาเสถาจุยมาจาสวะนิมาาติโนอากุตัปตนิมิตาเตเตตากายาตเปนะตวานิโนอิทิมตัทิมตัวนโมตเยสัสโนมัทมนาปิจุมงพึทนั่งตติ ตเดวันนกยสปนนนะแตวันนีนอนมันว่ายีนาอักขัจงเยเย็เยทีาาเพราติมัคคีลังก็เตมนาสวังทัเขมกลังนะครับจะนำวติตาติดตามตทุธรรมมาปะโมโตจะคู่ใจเตมโตซาสังมารติโสจะสสมิกนางสัตวมโลกดังมาประมาพิติวปอโนยพิติปโตเป็มายุเยสสีโสทนเสต่อิสราอลคุปจิกวสติโนเตสัจะมัชโตอาคาติโรเวณริโตเตยสเปมิเตติบริเวณปรมเวณสัตว์ปั๊มากมรังเา พันธาพันธาตะเคีนัปนัมโทตมัตตาบริวารเดธมาวมิจิทักุจินังอิติตเตหามาสิรุกณาสินังเป็นสิรุกณาธรรมจัตตังกตนะเพระวงิทัพพุตสัพโกเมโคนายะตุตวิจุโผลจะชาตุปจุทวัติสกุโทวัเสียงวเสตัญญสัพพังอภินัยะวะวักิตตวันนจชคุมาตะโตมีสัสสังเพนะเตมารสินาพิเันตาเตวิชนันทาปิโกเตจาตปะมะกระลงตุตวะพุทธศาสนังวิเตลิกะ วีตตะลักขีพักกมังนสั่งลมปิญญยงสัพเพพิธสังมาวิจิตตายสัจติโนมเดชิสาปตทหิสาวกาติชินิสุตติวุติเศตรบสุตมังกคตังอาสุนาจารพานังมตินานจารเถวนาปุชาจพญานังอิตัมมตกตังปฏิโลกะเทวโสจะปุเพกัตตะปุญญตาอัตตาสามะปนิชิเจตัมตกตังป้าหุสัจเจติปัญจวิเนโยจะสุตุกโตสุภาสิตตายายาวะเจตัมคกมันมตกตังเอเอมาตาปิตุปูปัฏฐานอุปตตาสัสสังหะนาคุลาจกรรมตาตัมตกตัง กันตจะธรรมจริยาจะยาตักกาันจะสังหอนวัชนิกัมมันิอิตัมมังครตัมังละติยุติปปามัชปนาจะสัญโมปปามาทุจอาทิเมสุอิตัมังคุตัมังขัโลจันิวตโตจัตตานุตติกาจาระันยุตากะลินะมัสสานังอิตัมมังครตัมังลาติจัตโตจัตสตาสัมมนานาจัตสนังกะลินะธรรมะสากจะอิตัมมังครตัมังตโปจัปรมัจเริยัญจาริสจานัสนังนิพพานัสิกิยาจิตัมมังครตัมัง พุทธสัตวโลกธรรมีจิตตังยิสันะกรรมปฏิอสกังมุจงเกมังเอตังมังคุตมังอิตาทิสานิเกตะวันนะสัพตดำปราชิตาสัพฐะสตีเกจิติตันเตสังมังคุตมุตตมติบทที่สิบสองประวัติาสตร์รัตปริญญากิจวิตังอิทาวรังวัสเกีสุวายังรัตนังในตังนัโนสมังอติตถาคตินาอิทปิตะพุทธะรัตนังในตังเอเตนะสัจนะสุติโยตุเคยังเวทคังอมตังปนิตังยะทัจักจักรยะยิทธจักจารยมณีสมัยโตนะเตนะธรรมินะ สมัยนัสมาธิกิจีทำปิดทำเมระดังในตังเอตินาสะเจนาสูติโอตุยามพุทธศิษย์จบปฎิวันนยิสุดจิงสมาธิมานันตะนิกัญยมาหุสมาธินาเหตตเตนะเอตินาเตนะสมโณวิสติทำปิดทำเมระดังในตังเอตินาสะเจนะเห้าด้นำในตังเอตินาสะเจนาสูติโอตุเยปุคลาอัตราสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยสุกัสสะสาวกายเตตุตินานิมาภะระนิ อิทัมปิสังคีระนงมีตังอิตินัสเจนัสโสดียตุเยสตุปายุตตามัสสาทานเลยนะนิกรรมโคตมัสสาสนมิติปฏิปตามาตังวิขัยหาราทานนุทานิปุติงผู้จำนัาอิทัมปิสังคีระนงมีตังอิตินัสเจนัสโสดียตุขีนางปุรินางระวังฤิธิ์แตาพวังวิรัตตจิตตายยะติเกพระสมิงเตกินาพิชาวิรุณิชนทานิพันติทีลายยะถายะปฏิปุอิทัมปีสังเคระนงมิตังอิตินัสเจนะสโสดียอตุ บทที่ส mm ิบสามบทสวดมำัตสมาบทสาสวรัตตาหเวชิตังสโยจารยังอิจราปชาอัตถะตะตาปุสสะนิจังสัญญะจัตาเอสัญญะตจาริโนเนวะเทวนะคันทะโพนะมารโรซาปรัมนาชิตังไปเชตังอภิจตังเกยาราตถารูปัสะจันโนบทที่สิบสี่บทสวดเกิดพุทธสูตรภาษิตามิทังติณะตาชนะตาปัสตาลาสหะอาลาตาสัมมาสัมพุทินะเอธาตุมาเหห์มาอนุสาวิีนามามาปาริยมะปริยมาอิติกกยามาปีตะกะสัปปะทานินะมาตะกะเหห์ตุมาเลสะวิตะเคนะมา ทิฏฐินิชานักตียามาปัพพะรูปัตยามาตรรมโนคารุยะธาตุเมเหอัตานวัชเชนยสาอิเมธมาอากุศลายิเมธมาสวัชัยอิเมธมาวินยุปกระไรไตรอิเมธมาสมุตาตบานณ์ในนัยแตยะสุขัยอสังวรัสติอาชาตุเมเหวชจะเหยยะธาตุเมเหตานวัชเชนิศาอิเมธมาอุศลายิเมธมาอนวัชัยอิเมธมาวินยุปัสถาอิเมธมาสมัตตาสมาธินะหิเตยกสุขัยอสังวรัสติอาชาตุเมเหอุปปัตสัมปชัยเวหารลยติ บุญที่สภาพบุญสูตรปณิยตสุอุปนิอบปฏิยติชีวิตปรมายงเิรุบมรดิตาสานสติตานาอิตังพยังมรดิณีเป็นขมโนวิญญาณิกลีราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตปรมายังเิรุปมริตาสานสติเตไอน้สติตานาอิตังพยังมัดิณีเป็นขมโนโลกาไม่สังประสิทตันติเปโญยธากัยนะาสังให้มวจัยเย้าธาจีรักษาตั้งตัสักปิตาสากสุขยะโหติอย่างเขียวอํานุปปะจจาติปุญญังธรรมโมหเวีละคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุกามะวะ สุขมาวะหาติอสานิสังโสธรมเมสุกินเนนะทุกติ่นาติธรรมมจารีสเปสังคลานิจตตยะธปัญญายะปสติอาถานิพิจิโเกสามโคูสยัตยาเปสังคลาสเปสังลาทุกตปัญญายะปสติอาถานิพิจิโเกสัมโคตรยัตาเปธมานสติยญธาปัญญายะปสติอาถานิพิิตโเกสัมโคสุยัยาวัที่สิบหสวปนักกัจจโลกปนักกฐานมเกตทุกอย่างในไต่ตนายะเมทวีตังกันยปนกัง พระหงษ์วีสลนางยันติปปัตตานิณวันวนานิจจะอารามารุกิจขจจตยานิมนุษย์สาวพระยาตจีตาในตังโกสนังขีมังในตังสมุตตังมังในตังสนามาคามัสสะปุถุขัมุจติโยจัดพุทธินจะธรรมจัดสังขจจะสรณังขโตจตาริอริยสัจในสัมมปัญญายะปัสเตอทุขังทุกขสมุปปังทุกขตาอาจจติกัมังอริยัจะจังข an am an oh ังทุกุปปัสมะคามินังอิตังโกสนังเขมังอิตังสมุตตังมังในตังสนามะคมัสสะปุถุขับมุจติ บทที in 1941, like ่17บทเสด็จพระรวาตาตท่ตังนะว่าขายไปอังเกนะกตังบุคคลที่ไอบุคคลไม่ควรนึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหววงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตีตับไห้ในตังปันจ่ายนะขาตังสิ่งไดล่วงไปแล้วสิ่งไหนก็เป็นอานรับแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึงปัจจุปันจายโยธรรมังตถาตถาวิปัสสเดยบสังติลังอัปุปังตังววทามานุรเหีก็บุคคลในอินแรีย์ในปัจจุบันนั้นเองเนี่ยมเควางโก พทังสเวทพูดงครงความพิเศิลยู่นี้แหละใต่เราจะรู้ความต่านวันพุ่งในฮินโวสังกัดุมตนะมหาศิลป์นะมันจะนาเพราะว่าความเป็นศิของมันจะรับผู้มีสัาณเด่นย่อมไม่มีการล้องลายระวางวิหารีมาตปิงอโหรตามะตันทิตังตังเว็บัทเทกัลตโตเตสันตัวอติกรเตมเนติพระณีผู้สงบย่อมเดียวเรียกบุคคลผู้มีปฏิยองนี้ความเพียรไม่เกิดการทั้งวันและกลางคืนนั่นและว่าผู้มีดัจจิหนึ่งเกิเริ่มด้วยการเชนแล้ววันที่แปดบทจบพินับปจจะว จะลงความแก่ไปไม่ได้ไปยัดที่ทำโมมีพยินทญานาคเริโตรเรามีความเจ็บเข้าไปทำตาจะลงความเจ็บแข็่งไปไม่ได้มื่แล้วทำโมมีเปน็นพญานาคเริโตเรามีความเจ็บเรามีความตายเป็นทำลายจะลงความตายไปไม่ได้ถ้าเพหิเมพีหิมนาเพรียงนาโปวินาโปวเราจะเราไม่ตับเขาเราจะต้องพากจากของรักของเจริญใจทั้งหายกวงกรรมมาสกุลมิกกรรมมาสยีโรกรรมมยุนิกกรรมมปสปุกรรมมปฏิสละนองแล้วมีกรรมของตัวมีกรรมเป็นผู้ปวดมีกรรมไม่ได้เกิดมีกรรมเป็นผู้ดตามมีกรรมเป็นผู้น่าใสอย่างกรรมมังกวิสาม้วันไ กรรมในไว้เป e ็นบุรุษเป็นบาวเราจะเป็นหลายญาตก็ขาเลยจะต้องได้รับผูกกับกรรมในนั้นสิไปเอวังอามเหเป็นอย่างปัจจวิคิรพังเราทั้งหลายคุณไปเจนีอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถินบอร์สิบเก้าบทสุดเทวตาอุยยูชนะขาดกบตาจ่ากบตาเจนีทุข์ับพญาปัาจกินิด้ยญาสกปรกปัญจเจนิสกปรหงสุสเปีปิปนิโนเทวะเอตวตาจะอัมเหสัปปตังป็นญาตสัปปตังเตปสัพเพเดียวานโมเจนตุสัพพะสัสปะติสิทธิยาทานก็ฐานตุสเรียสีหลัง พาวนาด้วยตาคนตกให้ตัว่าตตาสัปจราะตาปฏิการใจยังพลังอาลันตาในจติช่นนั้นละข่อด้วิสัโสรสิบทสววเทวตาปฏิทานรัาเยิวตาสันติเวลวัินีถูเป็น่งพุทิกริงแต่ทำมันเทนทานเลยนะคนตูปุจิตาสวดถึงโนตะเวลาวิหารละขัน์เดชเทวราชมาชาณกาจะพูสามากระทนในปฏิบาติกาขามาจตีสถานิขมาจีลาสัปนะพุตตาสุกิตาพ้นธุเตชะวลจเจริจตจรกสัมปวาทองเสดีจตาเทวปฏิการนี้ก็จะใน ตาตัวกังสตังธรรมโมธรรมธราจะุกลาสังโฆตัสมควาเดียะเจยะจะอรมรักตัวสตางโมสเปปีธรรมะแต่เนี่ติงตะปมหรยมะธรรมเอิปวิติเตวันที่ยี่สิบบทสัพพปฏิฐานะกตายะปุญญะไอ้ปุญญะติฐานิคตตาญาัญานิคตานิเมเตสันจาริโนตตานัตปามนักาเยียบยพุวัตาจามอย่งมาจามใจอยู่ทิฏฐาเจายติฏฐาวาอันเยมัชตาวิโนสตาตินิโลกเสมเตปุมาจะตุโยนิกาปัญเจกะ จะตัวการสั่งสร้างตาพ่อพิเวยาตังเอปฏิทานเมนมุอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังและปัญชนติเทวาเตสังนิเวทะยงก่อสร้างทั้งหลายที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญข้าพเจ้าได้ทำในอดี้ได้อยู่เท่าไรกันข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือโชลใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีบิดาแล้วบิดามเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นอะไรสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่เป็นกลางอะไรเหมือนกันนั่งอยู่ในโลกเกิดเพิ่อผลทัพย์กันในวันเดียร์ทีมีคณะอะไรกันหนึ่งอะไำสี่ ต้องเที่ยวอยู่ในผมน้อยแล้วพวกใสญ่เราได้ทราบสืบร้าเจ้าแล้วเพราะสันั้นจงอนุโมทนาสารี้เกิดกับสไดเยล่ไม่ทราบการได้สืบบุตรขเจ้านี้อเทืทั้งหลายจงเตี้ยงกับสัตล่านั้นมยธินานาปุญญานังมัตอันอุโมทนาหิโตนาสปิตตาตราตวนเวลาสุกชีวิโอเคมาประทจาุพตุเตสะสาสิจตังสุปาพระเหติอนอุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขาพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวกงอย่าไปเวนอยู่เป็นทุกข์สำมัทธ์เธอได้ ด้วยความเสรีนิฐานและความความปียนแปส่งแก่ชาวรัตะนาตายด้วยกับสรตวงยบส่วนมันพระสุภปริศพระพุนธาลานี้ขอความสุงจำในจิตใงเกินกก่ข้าพเจ้าขอให้พวกจะไปนังกวงไปข้าเจ้าเจริญทางวัฒนธรรมปูช่วยเทพรางหลายปุ่นแลวงการศรัทธาธรรมนล้านี้เมื่อนบูรณ์ถลปนอภแก่ข้าพเจ้าแล้วถูกงคลพระกิ่งปริบินาโดนมุลที่สำเร็จพยานนั้นกสังวรวัดวรวิเวหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายซีสามสิ่งนั้นขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจ